สวัสดีครับ ขณะนี้คุณกำลังอยู่กับเสียงศิลา หนังสือที่จะมาอ่านให้ทุกท่านฟังในวันนี้คือหนังสือ เกิดมาชาตินี้ เขียนโดยสมณะโพธิรักษ์ พิมพ์ครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 จัดพิมพ์โดยสมาคมผู้ปฏิบัติธรรม และชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทย บทที่ 5 บูรณภาพในไตรสิกขา ยุคนี้เพิ่งจะ 2,500 ปีเท่านั้น แค่ครึ่งหนึ่งของ 5,000 ปี อันเป็นพุทธกัปของพระพุทธเจ้าสมณะโคดม วงการศาสนาพุทธยุคนี้ กระแสหลักก็ได้เสื่อมหนัก ถึงขั้นทุกวันนี้คณะผู้บริหารศาสนาเต็มไปด้วยลาภสักการะ แบกยศแบกชั้น ยกยอสรรเสริญ เสพสุขกัน ระเริงรุ่งเรืองกันขนาดไหน มันเต็มไปด้วยพิธีการ เลอะเทอะไป เละเทะด้วยไสยศาสตร์ เดรัจฉานวิชากันหนักหนา สาหัสปานใด ศีลก็ไม่พ้นศีลพัตุปาทาน ยังไม่ต้องพูดถึงขั้น ไม่พ้นศีลพัตปรามาสหรอก นั่นคือได้แค่ถือศีลกันแบบไม่มีสัมมาทิฏฐิ เพราะศีลไม่ได้เป็นที่มาแห่งสมาธิเลย ศีลก็ลืมตาปฏิบัติแบบศีลพัตุปาทานดังกล่าวแล้ว ถือศีลกันแบบพาซื่อทื่อๆ ไปตามจารีตประเพณีกัน ออกนอกขอบเขตพุทธ เพราะถือศีลปฏิบัติศีลกัน มิจฉาทิฐิไปหมด ศีลไม่เกี่ยวเนื่องไปถึงฌานถึงบุญอะไรเลย ถือศีลปฏิบัติศีลไปคนละเรื่องกับฌานกับบุญ ถือศีลปฏิบัติศีลกันได้แค่กุศลเท่านั้น คือได้แค่ความดีงามกัน ให้ตนได้อาศัยเป็นสมมุติธรรม ไม่มีผลถึงขั้นปรมัตถธรรม ที่เกิดผลขั้นบุญ หรือประหารกิเลสกันแท้ ถือศีลปฏิบัติศีล ก็ไม่มีธรรมฤทธิ์ถึงขั้นบุญอีก แถมเข้าใจบุญผิดเพี้ยนไปแค่เป็นกุศลเสียด้วย ชาวพุทธยุคนี้จึงไม่บรรลุมรรคผลโลกุตตรธรรม ไม่มีนิพพานจริง มีแต่นิพพานเก๊กันเท่านั้น สมาธิก็แยกไปหลับตา ปฏิบัติเข้าฌานออกฌานกันไป แล้วก็ได้สมาธิ ซึ่งก็เป็นมิจฉาฌาน มิจฉาสมาธิ มันก็แบบเดรัจฉีโลกีเขาได้กันทั้งนั้น แล้วก็หลงผิดกันสนิทว่า นี้คือ การแสวงบุญแบบพุทธ ที่แท้แล้ว แสวงบุญนอกขอบเขตพุทธกันอยู่โต้งๆมันผิดถนัดชัดเจน ก็ยังหลงเลอะเทอะเละเทะไป บุญไม่ได้เป็นการชำระกิเลสหรือฆ่ากิเลสกันเลย เพราะเข้าใจบุญเป็นกุศลที่เป็นสมบัติ แต่บุญนั้นเป็นวิบัติแท้ๆ เพราะความรู้อันเป็นโลกุตระนั้น ไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงกันเลย ก็เห็นเห็นกันอยู่ ชัดๆโต้งๆว่า ไม่มีมรรคผลอะไรแล้ว แถมมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาผล ยกย่องอรหันต์เก๊กันอีก พุทธได้เสื่อมหนักกัน ถึงขนาดไม่มีอารยธรรม ในวงการพุทธศาสนายุคพุทธศักราช 2500 นี้แล้ว ก็เห็นเห็นกันอยู่ นี่ก็ความจริงอีก ซึ่งปรากฏกันอยู่โทนโท่โต้งโต้ง ขืนปล่อยความเสื่อมเกิดขึ้นต่อเนื่องไปอีก โดยไม่มีใครนำเอาโลกุตตรธรรม มาให้แก่ชาวพุทธยุคนี้สืบสานไว้แล้วไซ ก็แน่นอนว่าศาสนาพุทธ ของพระสมณะโคดม จะไม่ยืนยาวถึง 5,000 ปี แน่ยิ่งกว่าแน่ ดังนั้น ในพุทธกัปของพระพุทธเจ้าสมณะโคดมที่ผ่านมา อาตมาผู้เป็นพระโพธิสัตว์จริง ซึ่งอาตมานั้นได้ร่วมเป็นสาวกของพระองค์ และได้บำเพ็ญตนตั้งปณิธานเป็นอัครสาวกของท่าน ก็สำเร็จจริงผ่านมาแล้ว ในช่วง 45 พรรษา ที่พระพุทธเจ้าสมณะโคดมทรงดำรงสถานะเป็นพระพุทธเจ้า และบัดนี้ก็ปรินิพพานเป็นปริโยสารไปแล้ว อาตมาบำเพ็ญบารมีโพธิสัตว์ ก็ต้องประคองช่วยสืบสานศาสนาพุทธกันต่อหน้าที่แท้ของโพธิสัตว์ต้องทำก็ต้องเกิดมารับหน้าที่ตามความจริงที่ต้องปฏิบัติ ต้องเป็นไปตามความจริง มันละเว้นกันไม่ได้ ความจริงมันก็ต้องมีของจริงกันแท้ๆ
ไม่เช่นนั้น ศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าสมณะโคดม ไม่ถึง 5,000 ปีแน่ๆ พระพุทธเจ้าท่านก็ปรินิพพานเป็นปริโยสารไปแล้วจริงๆ ถ้าไม่มีพระโพธิสัตว์มารับหน้าที่สืบทอด แค่พุทธศักราช 2,500 นี้ วงการสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็เห็นกันแล้วว่าไม่สามารถพากันบรรลุโลกุตตรธรรมอยู่จริงๆแท้ๆ ดังนั้น จึงต้องมีความจริงที่เกิดมาในยุคพุทธศักราช 2,500 นี้ ก็เห็นกันชัดๆแล้วว่า ในวงการสงฆ์ก่อนที่อาตมา จะนำโลกุตรธรรมมาสาธยายและพากันปฏิบัติ จนกระทั่งมีอาริยบุคคลสี่เหล่าเกิดขึ้นได้จริง จนกระทั่งมีสังคมพุทธที่เป็นสาราณียธรรมหกกันจริงๆ ผู้ไม่มีภูมิรู้เพียงพอก็ไม่สามารถจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงแน่ ถ้าผ่านยุคนี้ไปแล้วก็จะมีแต่เสื่อมต่อเนื่องกันไป ถ้าไม่มีพระโพธิสัตว์เกิดมาสืบสานต่ออีกเป็นอันสิ้นสุดแล้ว ที่ชาวพุทธจะสามารถมีสัมมาทิฏฐิ กระทั่งเกิดปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้จบ ความเป็นโลกุตตรธรรมกันได้ ยุคนี้จึงเป็นยุคที่เหลือชาวพุทธจำนวนน้อยที่สุดกันแล้วจริงๆ ที่จะสามารถมีสัมมาทิฏฐิและเกิดปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้จบโลกุตตรธรรม และสามารถศึกษาปฏิบัติบรรลุโลกุตตรธรรมถึงขั้นอรหันต์มีโพธิสัตว์ปรากฏ ผู้ไม่รู้ และได้หลงยึดถือเอาผิดเป็นถูกไว้สนิทแล้ว เขาก็จะไม่มีปรโตโฆสะ และไม่มีสัมมาทิฏฐิเขาก็เป็นนานาสังวาสกันไป นี่ก็เป็นความจริง งานกอบกู้มันจึงยากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ที่พึงเกิดขึ้นในพุทธกัป ของพระพุทธเจ้าสมณะโคดมมาก่อน ต่อจากยุคนี้ไป ถ้าชาวพุทธไม่สามารถมีปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้จบโลกุตระกันได้อีก ศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าสมณะโคดมก็เสื่อมและเสื่อมไปจนสุดลงแน่นอน แต่พุทธศักราช 2500 นี้ ยังนำโลกุตรธรรมมาสถาปนาลงไปให้แก่ชาวพุทธ ศึกษาปฏิบัติเกิดมรรคเกิดผลถึงขั้นมีสังคมชุมชนสาธารณโภคีเป็นวัฒนธรรมปรากฏได้จริงสัมผัสพิสูจน์ตรวจสอบตามพระไตรปิฎกดูได้ นั่นก็หมายความว่า ยังไม่ถึงขั้นชาวพุทธสิ้นสุดกันแล้ว ที่จะมีปัญญาสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้จบโลกุตระของพระพุทธเจ้าได้นั่นเอง ยุคนี้คือ กึ่งพุทธกัป ของพระพุทธเจ้าสมณะโคดม พระพุทธเจ้าปรินิพพานเริ่มนับพุทธศักราชหนึ่ง มาถึงกาละนี้ นับเป็นระยะที่อยู่กึ่งพุทธกัปของ 5,000 ปี จึงจะครบกับ ศาสนาของพระพุทธเจ้าสมณะโคดม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างกึ่งกลางยุคกัป ของศาสนาพระพุทธโคดม มันก็คือช่วงประมาณพุทธศักราช 2,500 นี้ พุทธศาสนาผ่านกาลเวลามาจนถึงยุคกึ่งกลางพุทธกัป ของศาสนาพระพุทธโคดมนี้ มันก็ได้เสื่อมกันมาเรื่อยๆตามลำดับ ก็เป็นธรรมดาของสัจจะแห่งไตรลักษณ์ ถึงยุคนี้ที่ชาวพุทธเสื่อมกันหนักสาหัสถึงขั้นหลงผิด เชื่อมั่นกันจริงๆว่าอรหันต์เก๊คือผู้บรรลุพุทธธรรม มีปรากฏการณ์จริงให้คนสัมผัสกันได้ถึงเหตุปัจจัยยืนยันความเสื่อมอยู่ในยุคนี้ ในปัจจุบันนี้ และถึงวาระแห่งความจริงอุบัติ ก็มีปรากฏการณ์จริงยืนยันความเจริญเกิดขึ้นมาจริงในยุคนี้ให้คนทั้งหลายเปรียบเทียบกันพิสูจน์ว่า พุทธกระแสหลักนั้นเสื่อมกันจริงๆตามคำตรัสพยากรณ์ไว้ในอานิสูตร ดังที่ได้ยืนยันอ้างอิงมาแล้วซ้ำซาก บทที่ 6 ความจริงที่ต้องยืนยัน เมื่อมีผู้เป็นพุทธยืนยันว่าตนเองคือความเจริญ ที่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้จบ โลกุตตรธรรม ประกาศตัวตนขึ้นมาเป็นปรากฏการณ์จริงในช่วงพุทธศักราช 2,500 นี้ ว่าตนเองคืออรหันต์แท้ คือโพธิสัตว์จริง ก็เป็นโอกาสดีมากประเสริฐยิ่งที่มีปรากฏการณ์จริงให้ชาวพุทธได้สัมผัสของจริง ตรวจสอบพิสูจน์กันด้วยภูมิปัญญาของตนของตนแต่ละคนเอาเองกันจริงๆอย่าให้ใครครอบงำความคิดของเราเป็นอันขาด ดังนั้น เพื่อยืนยันความจริง อาตมาต้องเกิดมาชาตินี้ยุคนี้ ปรากฏตัวเพื่อแสดงตนประกาศตน ถึงขั้นยืนยันตนเองจริงจังว่าตนคือธรรมิกราชปานชนีนั้น จึงเป็นการประกาศความจริงที่ยิ่งใหญ่สุดยิ่งใหญ่ นานหลายพันหลายหมื่นปี จะมีสักหนในโลกนี้ที่จะเกิดขึ้นมาในการ ซึ่งศาสนาของพระพุทธเจ้าสมณะโคดมนี้ ก็ผ่านพุทธศักราชมายาวนานเกินกว่า 2,500 ปีแล้ว มันจึงไม่ใช่เรื่องสามัญธรรมดาของอุบัติโลก และไม่ใช่เรื่องสามัญธรรมดาของอุบัติธรรม อันมีทั้งกายและมีทั้งจิต ที่จะต้องมีการอุบัติขึ้นมากันอย่างถ้วน จบครบเหตุ ครบปัจจัย ครบโลก ครบอัตตา ครบธรรม และครบปรากฏการณ์โลกุตตรธรรมขึ้นในโลก ที่จะต้องเกิดจริง มีจริงขึ้นมาในโลกอันถึงกาละ ครบเทศะ และครบฐานะแท้ อาตมาเกิดมาชาตินี้ จึงไม่ใช่มีแค่คิด มีแต่คำพูด หรือมีแต่คำเล่ากันแต่ปาก อธิบายกันแต่ความหมายสู่กันฟังเท่านั้น ทว่ามันต้องมีทั้งตัวบุคคลจริง มีทั้งพฤติกรรมของมนุษย์จริง มีทั้งวัฒนธรรมของสังคมที่แสดงความจริง อันมีลักษณะของอาริยะขั้นโลกุตระออกมาให้เห็นจริง ให้คนทั้งหลายในโลกสัมผัสได้ตรงตามหลักฐานยืนยันอ้างอิง กับพระไตรปิฎกหรือกับตำนานที่สืบสานกันมา ความจริงที่ยิ่งใหญ่สำคัญยอด ของความเป็นมนุษย์โลกุตระ เช่น เป็นอรหันต์อันเป็นความเกิดของจิต หรือโอปปาติกะโยนิ ซึ่งมันต้องมีการเกิดจริงๆทางจิตที่ตรงตามพุทธสัจจะ คือตรงตามความจริงที่เป็นโลกุตระของพระพุทธเจ้าว่าจิตตนเองได้เกิดอรหัตผลเป็นที่สุดถึงขั้นอรหันต์ผู้จบกิจนั้นอย่างไรไฉน อรหันต์คือผู้มีความจบกิจ หรือกะตังกรณียังของคนในศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นการค้นพบความจริงสุดยิ่งใหญ่วิเศษ ถึงขั้นคนผู้บรรลุธรรม มีความจบจริงได้สำเร็จนั้น ก็จะจบกิจในความเป็นคน ในความเป็นอัตตา ในความเป็นเจ้าของจิตวิญญาณของตน ในความเกิด ความตายของตน ที่จะเกิดจะตายอยู่ในโลกหมุนเวียน อยู่ไปกับการอีกนานเท่าใดก็ได้ หรือจะสลายกาย แตกตายกลายเป็นดิน น้ำ ไฟ ลม ไปเลยก็ทำเองได้ เป็นอมตะบุคคล ก็เพราะรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง รู้จบ ในสุขทุกข์นี้เอง ว่ามันเป็นมายา เป็นมาร เป็นซาตาน เป็นความโง่ หรืออวิชชาที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าพระเจ้าของชาวเทวนิยม จะรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง ความจริงนี้ จึงเป็นสุขนิยม ไม่มีความจบสมบูรณ์ได้ ศาสดาของเทวนิยมทั้งหลาย แม้แต่มีความจบ ในความเป็นคน ก็ยังไม่สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้จบ เพราะความรู้ของลัทธิเทวนิยมนั้น ยังออกจากกรอบของเฉกะเฉโกยังไม่ได้ จิตยังไม่มีอัญญธาตุจึงยังไม่ใช่วิสัยของชาวเทวนิยมจะรู้ได้ เพราะมันเป็นอจินไตยอยู่แท้ ทั้งกรรมวิบาก ทั้งฌานวิสัย ความรู้ความจริงของพระเจ้าที่ชาวเทวนิยมทุกศาสดาและทุกศาสนา ไม่มีความจบ ในความเป็นคนอัตตาจิตวิญญาณเทวะพระเจ้าปรมาตมันอยู่นิรันดร ผู้มีความจบในความเป็นคนนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงยิ่งใหญ่ ที่นับเอาเริ่มตั้งแต่เป็นคนผู้ดับอาสวะหมดสิ้น อย่างเที่ยงแท้ เป็นนิยตะได้นับว่าเป็นผู้มีคุณวิเศษ คือผู้จบกิจเรียกว่าเป็นอรหันต์ จบกิจของอรหันต์ในสำคัญหนึ่งนั้นคือ จบเรื่องความเป็นคน ซึ่งในความเป็นคน หรือเป็นมนุษย์ก็คือ สัตว์ที่มีจิตสูงกว่าเดรัจฉาน จึงสามารถศึกษาปฏิบัติให้ตนจบกิจ ในความเป็นสัตว์ ที่เจริญเป็นคน หรือมนุษย์ได้สำเร็จแท้ ก็จะชื่อว่าเป็นผู้เจริญ ที่คือ อาริยกะแท้ผู้พ้นจากมิลักขะได้สูงสุดถึงขั้นอรหันต์ ในความเป็นจิต ทุกสัตว์มีกิเลสมาก่อนทั้งนั้น ผู้ยังมีกิเลสเต็มสามัญปกติยังไม่มีความเจริญเลยจากความเป็นสัตว์ จึงยังไม่ใช่คนหรือบุคคล เป็นอย่างไรกันบ้างครับจบบทที่7ไปแล้ว สำหรับท่านที่ต้องการสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้
ศิลาได้แนบช่องทางการสั่งซื้อไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ กลับมาติดตามรับฟังเกิดมาชาตินี้ เสียงศิลาจะกลับมาอ่านให้ฟังใหม่ในสัปดาห์หน้า หากท่านที่ชอบคลิปนี้ สามารถเป็นกำลังใจให้ศิลาได้ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุน และการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ